สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คืออุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ บรรยากาศข้างล่างกับข้างบนแตกต่างกันมากข้างบนหนาวเย็นเลยณตอนที่ผมไป เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่อง กดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างมากที่เข้ามารับชมและอย่าลืม กดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันให้ผมด้วยนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันอันนี้ก็คือ ยอดภูเรืออันนี้อุณหภูมิตอนนี้เวลา บ่าย 3 โมงครับของเดือนกรกฎาคมอุณหภูมิ 27 องศาครับ ก็หนาวเย็นกว่าข้างล่างเพราะว่า ข้างล่างมันร้อนนะพอเดินขึ้นมามัน อากาศเย็นเดี๋ยวผมจะให้ดู วิวบรรยากาศบนภูเรือ ถ่ายกลุ่ม ดู อันนี้จะให้ดูครับบรรยากาศ บนอุทยาน วันนี้นักท่องเที่ยวขึ้นเยอะครับเพราะเป็นวันเสาร์รถก็ขึ้นเยอะพอสมควร อันนี้จะให้ดูบรรยากาศ วิวสวยๆ เสียงลมครับ ลมมันไปทะ ทางเขาผาหล่นน้อยมา สวยสวยสวยอีกอย่าง อันนี้ให้ดูวิวชัดๆนะครับ สวยงามบอกพี่น้องวิว ให้ดูวิวให้ดูวิวนี่คือภูเรือ ลมก็ลมเย็นดีมาก หน้าหนาวผมว่าคงจะหนาวครับ ให้ดูวิวตรงนี้ชัดๆว่าวิวสวยขนาดไหน ที่นี่คือภูเรือนะครับ เห็นไกลๆก็มีแต่เขาหัวโลนหัวโลนทางไปไกลๆโน้นทางไปจังหวัดเลย จะให้ดูวิว เพื่อนๆอยากจะเดินไปดูเลยครับ เผื่อใคร ได้มีโอกาสมาทางขึ้น ภูเรือ อุทยานแห่งชาติภูเรือบ้าง กำลังจะจากอีกที่ เดี๋ยวจะโผล่อีกที่พี่น้อง เดินเลาะ ริมขอบอย่างเงี้ย ดูวิวไปด้วยกันสวยบอ สวยบอพี่น้อง สวยงามหลาย อันนี้ จะขอดูภาพตัวเองสักนิด ฝนกำลังตกแล้วครับ นี่คือภูเรือเด้อพี่น้อง โอ้ตรงที่สวยงามมาก เสียงลมครับ ไป ได้ผีข้างหลังเด้อ เดี๋ยวครับโทษ จุดนี้เป็นไฮไลท์ที่ใครมาภูเรือต้องมาถ่ายรูป เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ครับ ตรงนี้ก็เป็นหิน เขาบอกว่ามันเป็นเสากระโดงของเรือ ทางนั้นก็ไปผา หญ้าไผ่ สวนหินสวนสวรรค์ก็คงเดินเข้าไป แต่นั้นถนน อยู่ ตรงนี้ผมก็ จะเข้าไปถ่ายรูป ไฮไลท์ภูเรือ ทางโดนมนุษย์คือว่าสัตว์กีบ อหย่างว่าสัตว์ ที่เขียนไว้ทั่วทีบกระสู้ สมเสร็จกระทิง อ๋อทำเป็นรอย มีรอยควายด้วย วัวแดงด้วย กวางก็มี อันนี้จะให้ชมบรรยากาศ ข้างบนภูเรือนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มีต้นสนสามใบขึ้น ก็แสดงว่าข้างบนนี้อากาศหนาวเย็น แต่ก็คงจะสู้ดอยอินทนนท์ไม่ได้ เพราะดอยอินทนนท์ยึดลาเฟิร์ส อะไรเฟิร์นมันเกิดเกาะ ตามต้นนี้เยอะกว่าอันนี้ก็มีครับ แสดงว่าความชื้นสูงเหมือนกัน คนก็ทยอยขึ้นทยอยลงที่เที่ยวมันไม่เยอะครับก็มีแค่นี้ ที่ชมวิว ครับ มาดูไปด้วยกัน เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งรถสองแถวนั่นลงออกไป ฝนตกแล้ว โอ้เย็นมากเลย อันนี้ก็คือ ทัศนียภาพ ข้างบนภูทับเรือก็ชื่อเสียงก็ ใครได้ยินก็อยากมาแต่ขึ้นมาแล้วแต่มุมมองของคนว่าสวยไม่สวย คุ้มไม่คุ้ม แล้วแต่คนจะมองครับ มองไม่เหมือนกัน ขึ้นมาข้างบนอากาศเปลี่ยนเห็นได้ชัดเลย ชัดชัดมาก ข้างล่าง 32 ขึ้นมาถนนใหญ่ นี่คือภูเรือนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ